3 เกลือแร่สำคัญที่ผู้ป่วยโรคไตควรทราบ ตัวแรกเลยนั่นก็คือโซเดียมค่ะ ตัวที่ 2 โพแทสเซียม และตัวที่ 3 ก็คือฟอสฟอรัสนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นค่าสำคัญมากๆเลยนะคะ ที่จะต้องทราบ ซึ่ง 3 ค่านี้จะมาจากการทานอาหารทั้งหมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาไปตรวจอย่าลืมขอผลตรวจกลับมาค่ะ ในผลตรวจก็จะมีค่าโซเดียม ตัวย่อก็คือ N ใหญ่ A เล็ก และโพแทสเซียมตัวย่อก็คือตัว K ฟอสฟอรัสตัวย่อก็คือตัว P ค่ะ เราก็ดูเลยนะคะว่าตอนนี้ 3 ค่านี้ของเราอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมหรือไม่นะคะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดว่าโซเดียมเราสูงมากเกินไป เราก็ต้องไปปรับอาหารในกลุ่มของตัวเครื่องปรุงต่างๆนะคะ ซอสซีอิ๊วผงปรุงรสผงชูรสทั้งหลาย ถ้าเราใส่เข้าไปในอาหารหรือว่าเราปรุงรสเยอะ เราก็ต้องลดปริมาณการปรุงลงนะคะ เพื่อที่จะทำให้โซเดียมเนี่ยกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม ถ้าเกิดว่าโซเดียมสูงมากเกินไปก็จะทำให้เกิดภาวะบวมน้ำกดบุ๋มความดันโลหิตสูงน้ำท่วมปอดได้ ซึ่งเป็นอาการที่อันตรายกับผู้ป่วยไตมากๆเลยนะคะ เราก็จะต้องไปปรับตรงนั้น และถ้าเกิดว่าค่าโพแทสเซียมเราสูงหรือว่าตัวค่า K ของเรานั้นสูงมากเกินไปนะคะ เราก็ต้องไปปรับลดในเรื่องของปริมาณการทานผักผลไม้ เลือกชนิดผลไม้หรือว่าผักกลุ่มที่มีโพแทสเซียมน้อยถึงปานกลางนะคะ เพราะว่าผักผลไม้ทุกชนิดเลยนะคะ จะมีปริมาณโพแทสเซียมที่แตกต่างกันออกไป ถ้าค่าโพแทสเซียมของเราสูง เราก็ต้องปรับลดปริมาณลง และก็ไปเลือกชนิดที่เป็นโพแทสเซียมต่ำด้วยนะคะ หรือว่าบางท่านเนี่ยค่าโพแทสเซียมสูงมากๆ คุณหมอก็อาจจะลดหรือบางท่านนะคะค่าโพแทสเซียมสูงมากๆ คุณหมอก็อาจจะสั่งงดการทานผลไม้ในช่วงระยะเวลาสั้นๆ เพื่อที่จะทำให้ค่าโพแทสเซียมเนี่ยกลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ หรือถ้าเกิดว่าถ้าค่าโพแทสเซียมเราสูงมากๆ ก็จะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของระบบการทำงานของหัวใจทำให้มีอาการเหนื่อยเพลียเกิดขึ้นได้ ชีพจรหรือว่าหัวใจเนี่ยเต้นผิดปกติเต้นผิดจังหวะเกิดขึ้นได้นะคะ อันนี้จะเป็นอาการข้างเคียงถ้าค่าโพแทสเซียมเราสูงมาก ถัดไปค่าที่ 3 นั่นก็คือค่าฟอสฟอรัสค่ะ ฟอสฟอรัสก็มาจากอาหารเช่นเดียวกัน มาจากกลุ่มไหนบ้างก็คือมาจากกลุ่มของพวกอาหารขนมนะคะ หรือว่า เครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของนม อาหารขนมที่มีส่วนผสมของนม ไข่แดงนะคะ ถั่วธัญพืชผสมเข้าไป หรือว่าถั่วธัญพืชเป็นหลักเนี่ยก็จะมีค่าฟอสฟอรัสที่สูงนะคะ หรือว่าพวกข้าวกล้องนะคะบะหมี่ต่างๆค่ะ รวมไปถึงพวกไอศครีมชีสโยเกิร์ตนะคะ ขนมไทยเราพวกคุกกี้เบเกอรี่ทองหยิบทองหยอดฝอยทองนะคะ ก็จะมีปริมาณฟอสฟอรัสค่อนข้างสูง หรือว่าเครื่องดื่มมีสีต่างๆนะคะ ก็จะมีปริมาณฟอสฟอรัสสูง พวกชานม กาแฟนะคะที่มีส่วนผสมของนม ก็มีฟอสฟอรัสสูงเช่นเดียวกัน ถ้าตรวจเจอว่าค่าฟอสฟอรัสในเลือดเราสูงนะคะ เราก็ต้องไปหลีกเลี่ยงอาหารกลุ่มนี้เพื่อที่จะปรับค่าฟอสฟอรัสให้กลับมาอยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสม แต่ค่าฟอสฟอรัสนะคะจะเป็นค่าที่ลดลงได้ยากมากเลย ถ้าเทียบกับค่าโซเดียมและก็โพแทสเซียมนะ เพราะฉะนั้นแล้วค่าฟอสฟอรัสเราดูแลตั้งแต่ต้นเลยอย่าให้สูงเกินไปนะ เพราะถ้าเกิดว่าค่าฟอสฟอรัสสูงก็จะมีอาการผิวแห้งคันกระดูกเปราะบางนะคะ ต่อมพาราไทรอยด์โต ถ้าโตมากก็อาจจะต้องไปผ่าตัดได้ เพราะฉะนั้นแล้วก็ ต้องดูแลให้อยู่ในเกณฑ์ที่เหมาะสมนะคะ ทั้ง 3 ค่านี้เลยโซเดียมโพแทสเซียมและก็ฟอสฟอรัสนะคะดูได้จากผลตรวจเลย แต่ถ้าเกิดว่าท่านใดที่มีผลตรวจแล้วดูแล้วไม่เข้าใจตรงไหนนะคะถ่ายรูปชัดๆนะส่งมาตามไลน์ที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยเดี๋ยวช่วยดูแล้วก็ช่วยแนะนำให้เพิ่มเติมนะคะหรือท่านใดนะคะอยากจะได้เป็นข้อมูลไปดูแลเองนะคะเอาก็แนะนำเป็นคู่มือกินดีไตดีชีวีมีสุขเล่มนี้นะคะรวบรวมสาระไว้แบบครบถ้วนเลยนะคะและก็มี 140 เมนูอาหารหวานคาวแนะนำไว้ด้วยเป็นคู่มือขนาด A4 นะคะปริ้นสีทุกหน้าเลยถ้าเกิดท่านใดสนใจนะคะนี่เลย ก็สามารถที่จะติดต่อตามข้อมูลที่ขึ้นหน้าจอตรงนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ต้องฝากข้อมูลไว้เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ
ติดตามสาระสุขภาพดีๆได้ทาง LINE @aomsarinee หรือที่ Facebook กินดีไตดีชีวีมีสุข by คุณอ้อมสารินี หรือที่ YouTube กินดีมีสติกับคุณอ้อมสารินี และอย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้รับการแจ้งเตือนเวลาอ้อมมีสาระสุขภาพดีๆมาฝากในคลิปถัดไปค่ะ